เบลเซน โรซิลี่ ขอเดินตามรอยเท้าของแมนนี่ ปาเกียว โดยล่าสุดนั้นเบลเซน โรเซลี่ นักชกชาวอเมริกันเชื้อสายฟิลิปปินส์ในวัย 22 ปี เจ้าของสถิติการชกชนะ 7 ครั้งชนะน็อก 6 ครั้ง เขายังไร้พ่าย ได้ออกมาเปิดเผยว่าเขานั้นมีแมนนี่ ปาเกียวเป็นไอดอล ซึ่งโรซิลี่ได้กล่าวว่า ผมตื่นเต้นมากที่ได้กลับมาขึ้นสังเวียนอีกครั้ง มันเป็นความฝันของผมที่จะได้ขึ้นสังเวียนที่เท็กซัส ซึ่งแฟนๆต่างหลงใหลในกีฬามวยอย่างมาก นี่จะเป็นครั้งแรกของผมที่จะได้ขึ้นสังเวียนที่นี่ และผมอยากให้ทุกคนที่ได้ชมการแข่งขัน เห็นค่ำคืนที่น่าจดจำ สำหรับทางเบลเซน โรซิลี่ เขาจะขึ้นสังเวียนในวันเสาร์นี้ หรือเช้าวันอาทิตย์ตามเวลาในประเทศไทย ที่เมืองซานอันโตนิโอ รัฐเท็กซัสสหรัฐอเมริกา ส่วนทางผู้จัดการของเขา แอนดรูโบคาเนกล่าวได้ออกมาเปิดเผยว่านักชกของเขาเพิ่งจะเป็นดาวรุ่งเท่านั้น ซึ่งเขาได้กล่าวว่าเบลเซนมีรูปร่างที่ดี เขามีทักษะและเสน่ห์ที่จะเดินตามรอยเท้าของนักมวยระดับตำนานอย่างแมนนี่ ปาเกียว แม้ว่าเขาจะมีอายุเพียง 22 ปี แต่เขาก็แสดงให้เห็นว่าเขาพร้อมที่จะขึ้นสังเวียนแล้ว วันเสาร์นี้ถือเป็นอีกก้าวหนึ่งในการเติมเต็มศักยภาพนั้น ผู้จัดการของโรซิลี่กล่าวนั่นเอง